โดยที่หนู
ของมาส่ง
คือ
ก็ตอนกลางวัน
ต้องมานั่งจำ
จะลองมาแกะดูตอนเย็นเพราะว่าเขาเพิ่งกลับ ไปเปิดดู ไม่รู้มีอะไรมาส่ง เดี๋ยวไปเปิดดูกันแอบแกะเทปไปแล้วแหละอืมเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยเขาเรียกนี้เขาเรียกว่าอะไรใช่หรือเปล่าใช่น้ำแข็งหรือเปล่า
เย็นไหม เย็นเจี๊ยบเลยไหม
รีวิวผิดอันหรือเปล่า
คืออะไร อันแรกอะไรบ้าง แกะดูดิอันนั้นคืออะไร
มีสองอย่าง
อันแรกคืออะไร
ไข่ปลาหรือเปล่า
ไข่ปลาอะไร
แซลมอน
แซลมอน
เอ้ยเย็น
โฟกัสผิดอันนะโฟกัสผิดอัน
ไอะอีกอันหนึ่งล่ะ
โอเคไม่
เออ
ทำไมมีลายธงไม่ใช่เหรอ
ไปดูเนี่ยได้อะไรมา
ประเดิมด้วยซอส
มีลายธงด้วย
ส
อ้าวสอนวาซาบิวาซาบิเรามีแล้ว
เพราะตอนเราตอนที่ฟ้าอยู่ศูนย์คือความเสี่ยงเยอะคนอยู่ในสำนักงานตอนนี้ยังไม่ได้
อะไรอ่ะ
ได้อะไรมา
พูดถึงความเสี่ยงมัน
เออขนม
ว้าวอูนิ
ลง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 
อยากกินข้าวปั้นอ่ะ
ข้าวปั้นใช่ไหม
เดี๋ยวใส่ข้าวปั้นเนาะ
ได้ข้าวปั้น รู้จักว่าเพมมันคืออะไรน้องเพมคืออะไรคะ
ขนมหวาน
ไข่หวาน ไม่ใช่อูนิเหรอ
ไข่หวานมาอันนี้ค่ะ ไข่หวานมานี้ค่ะ
ไข่หอยเม่นหรือเปล่า
อย่าพึ่ง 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 เค็ม เดี๋ยวเค็ม
อ่าโอเค เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองทำข้าวปั้นกินกัน
ก็ใส่อันนี้อืม
ทำเองไหมเพม
ไม่ใส่ข้าว
ทำเองไหม
ทำเองข้าวปั้น
ข้าวปั้น
ข้าวปั้น
อ่ะงั้นเริ่มเลย
โอเคให้ฟิวทำให้ พอแล้วข้าวพอแล้ว
ใหญ่ไปไหมนั่นน่ะ
ไม่ใช่หรอกสองคน เอาไข่แซลมอนพอแล้วฟิว
แกงหมูต้องใส่เองใส่เอง
แซลมอนวาง อ่าช่วยกัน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 
คนอยากให้ใช่แล้วนะอืม
ยังไงออร่อยไหมยังไง เยี่ยมอื้อหือดูหน้า
อร่อย
พยายามไม่ได้
อร่อย อ่ะโอเคนะ
หนูไม่หนูไม่ใส่ปลาหมึก
โอเคเอาฟิวเดี๋ยวฟิวเดี๋ยวแบ่งครึ่งนะ
อือหือ
อ้าว
เครื่องนี้เครื่องฟิวเครื่องนี้เครื่องหนู
โอเค
มันจะพ่อใส่ใส่แค่ปลาหมึก
อันนี้เอาหน้าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวดิพอแล้วฟิวฟิวใส่อะไรอีกไข่หวานเหรอ
ใช่
เอาไข่หวานใส่
อ้าวมันไม่ปนกันหมดหรอ
นี่แหละ
ไม่รู้ ต้องลอง
รวมมิตร
ต้องลอง
อ่า
นั่นล่ะ
ใส่น้องด้วย ให้น้องชิ้นนึงไข่หวานอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่ใส่
ใส่ท้ายนู่น อ่าไม่ใส่อ่าโอเคเอาลงไป
ไม่ใส่
top ด้วยอูนิ
หนูไม่ใส่
เอาแน่น
อย่างนี้ดิอย่างนี้ดิทางนี้เอ๊ะอืมเอ๊ะหมุนเสียงกลับบ้านเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมโอเค
มีด
เอามีดมา มาลองดูเลยนี่ไงนี่ของพี่ฟิวอันนี้ของน้องเฟรมเอาหั่นครึ่งอื้อหือคมจัด
ๆ มีคมๆไม่เอามา
หาไม่เจอ
อ้าวนี่ของน้องเฟรมค่ะ ชิมดูดิรสชาติเป็นไง
วาซาบิใส่ให้ฟิลดิ
ทำไมเล่นของแรงล่ะวาซาบิไม่เอาดิ
ร้อง ร้องไห้นี่อะไร ได้ได้กินของถูกใจไหมดีใจ โอ้โหซาบซึ้ง โอเค เยี่ยม เอาชิมดูข้าวปั้น
ติดเป็นสายพานเอ้า
Made by Phil โอ้โห
เละหน่อย ไม่เป็นไรกินได้อยู่ดีหวังว่าจะไม่เค็ม
อืม
เผื่อจะเผื่อกินเยอะ
อ่ะ งับเขาให้ เป็นไงวันนี้ หวานไหม
หวาน
ไข่หวานเป็นไง ชิมเลยนะไข่หวานอ่ะ ถูกใจไหม
หวานอะไรอยู่
เป็นไง
อร่อย
เอาอุนิชิมอุนิเพียวๆเลย
อันนี้เหรอ
อืม ไม่ต้องจิ้มอะไรนะ เป็นไงรสชาติ
คล้ายๆกับมัน มันมันปูอะแต่มันไม่ถึงขนาดนั้นอะ
หวานไหม
หวานอยู่ อืม
ผ่านไหม
ผ่านผ่าน
โอเค ตามนั้น อูนิเน้นเน้น。